สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจคุณบีมรีโนเวทขายบ้านมือสองนะครับนะ เออ สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้วันจันทร์นะครับนะ พามาชมบ้านสวยนะครับ ผมเป็นบ้านเดี่ยวรีโนเวทในโซนพระรามสองนะครับทุกคนนะ อ่า ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ลูกเพจบีมทุกคนนะครับ ผมระหว่างรอนะครับ ขออนุญาตนะครับ แชร์นิดนึงนะครับ ผมนะ อ่า จะได้ส่งข่าวนะครับ ส่งข่าวให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมที่สนใจนะครับ อยากได้บ้านแถวพระรามสองนะครับ ให้เขาได้รู้ได้ทราบนิดนึงนะครับ สวัสดีคุณพี่ที่เข้ามาด้วยนะครับนะ โอ้โห บีมจะบอกเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้นะทำเลเขาแบบว่าเงียบสงบมากเลยนะ บีมแบบ <laughs> ไม่กล้าพูดเสียงดังมากเลย <laughs> อ่าขออนุญาตนะครับ ผมแชร์นิดนึงนะครับนะ สวัสดีคุณพี่ที่เข้ามาทุกท่านด้วยนะครับ นะ ตอนนี้บีมเพิ่งกลับมาจาก พาลูกค้าไปโอนบ้านหลังหนึ่งเนาะแถวสมุทรสาครนะครับ ก็ถือโอกาสมารีวิวนะครับ รีวิวบ้านให้ พี่น้องนะครับ ในเพจได้ฟังนะครับ ผมเผื่อใครจะชอบนะครับนะ อ่ะ สักครู่นะครับ แป๊บเดียวนะครับ ผมนะ ขอแชร์นิดนึงนะครับนะ เออ บ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวสวยนะครับ วันนี้นะรีโนเวทใหม่หมดเลยครับพี่นะ สวยงามมากมายเลยนะครับ โอเค พอละแชร์แค่นี้ <laughs> อ้าว สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็สวัสดีคุณพี่ทั้งสองท่านนะครับ ที่เข้ามานะดูไลฟ์สดบีมในวันนี้นะพี่เนาะวันนี้พามาชมบ้านสวยมากๆเลยนะครับนะ เป็นบ้านเดี่ยวรีโนเวทแล้วนะครับแหมรอเรือชัดเจนนะ เป็นบ้านเดี่ยวรีโนเวทเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่นุ้ยนะอ่าสวัสดีพี่นุ้ยสิริพันธ์ด้วยนะครับนะ เข้ามาชมนะครับนะอ่ะ โอเค เราไม่พูดเยอะนะครับนะมัวแต่พูดนะครับ เราไปดูกันดีกว่าพี่นะอ่า โอเคครับ สวัสดีคุณพี่ที่เข้ามาด้วยนะครับ พี่บิวพี่นุ้ยนะครับนะ ใครที่ไม่ได้เอ่ยนามนะพี่นะ ก็ทักทายบีมมาได้เลยนะครับ นี่เรามาชมบ้านเดี่ยวนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวทำเลที่เงียบสงัดนะครับ ไม่ใช่แค่สงบนะครับ แต่เรียกว่าบ้านหลังนี้คือเงียบสงัดเลยแล้วกันนะครับนะบีมไม่กล้าจะพูดเยอะเลย เพราะว่าหมู่บ้านค่อนข้างเงียบมากๆนะครับ แล้วก็บีมเชื่อว่าใครมาอยู่หมู่บ้านนี้นะครับนะ ก็เป็นคนที่รักสงบนะครับ มีความเป็นส่วนตัวนะครับ นี่บ้านที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ หลังนี้นะ จะบอกว่าเป็นบ้านที่กำลังรีโนเวทอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้รีโนเวทไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วจะบอกว่าข้อดีของบ้านหลังนี้นะครับ บอกเลยว่าห้องนอนนะครับ ห้องนอนเขาเยอะมากๆ และสามารถทำห้องเพิ่มได้อีกหนึ่งห้องนะครับผมนะ บ้านหลังนี้พื้นที่นะครับ พื้นที่ทั้งหมดเขาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวานะครับ ห้าสิบเอ็ด ตารางวานะครับสำหรับบ้านหลังนี้ อ่าห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับก็เป็นบ้านเดี่ยวที่ขนาดพอดีพอดีจอดรถได้เยอะนะครับจอดรถได้ประมาณสองคันนะครับประมาณสองคันนะในบ้านอ่าในบ้านน่าจะได้ประมาณคันหนึ่งเนาะถ้ารถไม่ใหญ่มากก็อาจจะได้ประมาณสองคันนะครับสำหรับรถยนต์นะครับอ่าส่วนหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านสามารถจอดได้อีกหนึ่งคันสองคันนะครับแต่ถ้าจอดตรงนี้ก็โอเคนะครับตรงนี้มันเป็นเนินเนาะ ก็ <laughs> จะจอดลำเอ่อก็จอดไม่ค่อยสะดวกนิดนึงนะครับผมนะแต่จอดตรงนี้โอเคเลยนะครับหน้าบ้านนะนี่บ้านหลังนี้นะครับกำลังรีโนเวทใหม่นะครับใกล้ที่จะเสร็จแล้วสวัสดีพี่ชัยนะครับพี่สุภาพนะครับพี่เลิฟลี่พี่บิวนะครับพี่นุ้ยนะเรามาดูบ้านกันนะพี่นะอ่าบีมพามาชมก่อนเลยเนาะที่จริงบ้านยังไม่เสร็จหรอกนะครับแต่บีมพามาชมก่อนเนาะ บ้านเรานะครับผมอยู่แถวซอยวัดพันท้ายนรสิงห์นะครับเข้าทางซอยพันท้ายนรสิงห์เข้าทางซอยบางกะดีเข้าทางซอยแสมดำก็ได้นะครับนะถนนพระรามสองนะครับใครหาโซนนี้นะพี่ลองมาดูเนาะ อ่ะ นี่ก็คือพื้นที่ด้านข้างบ้านนะครับเราก็ทำหญ้าไว้ให้แล้วก็โรยน้องหินไว้ให้นะครับนะบ้านบางส่วนยังทาสีไม่เสร็จนะครับพี่บีมจะให้ดูนะบีมจะให้ดูไปก่อนแต่ว่าในบ้านยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีพี่ฟ้านครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับนะเผื่อที่ เอ่อคุณพี่อยากจะได้นะครับนะพี่สุภาพบอกซื้อให้เมียน้อยนะครับนะก็ลองดูนะครับนะ ถ้ามีสองคนนะครับพี่อาจจะต้องซื้อบ้านกับบีมนะครับอีกสองหลังเนาะอีกสองหลังเลยนะครับนะมีเมียน้อยนะมีเมียน้อยอีกนะครับได้ซื้อบ้านเยอะนะครับอ้าว <laughs> ล้อเล่นนะครับแซวเล่นนะครับพี่สุภาพครับโอเค มากันต่อนะครับผมในเรื่องของบ้านสวัสดีพี่ไพรัตน์ด้วยนะครับนะนี่ก็คือพื้นที่บริเวณหน้าบ้านนะครับข้างบ้านก็จะมีเอ่อพื้นเล็กๆไอ้พื้นเขาเรียกว่าพื้นไว้ เป็นสนามเล็กๆนะครับผมตรงนี้แล้วก็มีโรยหินนะครับข้างๆนะ ก็พื้นที่หน้าบ้านประมาณนี้นะครับปูกระเบื้องใหม่นะครับทาสีใหม่หมดนะครับบ้านคือใส่โคมไฟให้คุณพี่ใหม่หมดสวยงามนะครับถ้ามาดูไฟตอนกลางคืนนะพี่เอ้ยบอกได้เลยนะครับบ้านหลังนี้มีสไตล์มาก <laughs> ดูดีมีสไตล์นะครับดูดีมีสไตล์มากเลยนะครับพี่นะตรงนี้ก็เป็น ลานที่ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับโอ้โหแทบจะรอบเลยนะครับพี่บอกเลยว่าพื้นเนี่ยเธอคือทำใหม่นะครับปูกระเบื้องให้พี่ใหม่รอบบ้านนะครับแต่ด้านข้างยังไม่ได้ทาสีเนาะ คือทาสีไปแล้วนิดหน่อยนะครับมีเก็บงานนิดหน่อยนะครับพี่นะ นี่เขาใส่โคมไฟให้สวยมากเลยนะครับ นะใส่โคมไฟให้สวยมากเลยจะบอกว่าบ้านหลังนี้ข้อดีนะครับคือห้องโถงกว้างมากนะครับเดี๋ยวบีมจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันนะครับนะแต่ของอาจจะยังเก็บไม่เรียบร้อยนะพี่นะก็ให้ดูไปก่อนนะพี่เนาะเผื่อใครชอบบ้านลักษณะนี้นะครับเป็นบ้านรีโนเวทใหม่นะครับทำใหม่หมดเลยนะครับผมนี่อุปกรณ์ช่างยังอยู่นะครับกระบงกระเบื้องปูใหม่นะครับเป็นห้องโถงลักษณะกว้างนะครับลักษณะกว้างอย่างนี้นะครับผมเอ่อจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับเอ่อมีชั้นบนเนี่ยมีอยู่สี่ห้องนอนนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะได้ห้าห้องนอนนะครับแถมกั้นห้องให้ด้วยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ทำให้เป็นห้าห้องนอนได้นะครับนะเผื่อคุณพี่ท่านใดอยากจะได้ห้องเยอะๆนะอืม นี่นะครับผมก็เป็นห้องโถงของบ้านเดี่ยวของเรานะครับนะเป็นฝ้าฝ้าของเราเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับคุณพี่นี่มีประตูนะครับมีประตูตรงนี้ออกไปทางโรงจอดรถได้ด้วยนะครับนี่ประตู อย่างนี้นะครับผมนี่ทานทานทาน สวัสดีสวัสดีคุณพี่ทั้งสิบสองท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมเนาะวันนี้เป็นวันดีนะครับวันจันทร์เนาะวันจันทร์เริ่มต้นการทำงานนะพี่เนาะเผื่อใครแบบว่าอยากได้บ้านนะพี่ลองมาดูนะบางคนบอกฉันไม่อยากจะได้บ้านตามสภาพฉันอยากจะได้บ้านที่สามารถที่จะแบบอยู่ได้เลยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วจ้านะครับสามารถที่จะอยู่อาศัยได้เลยนะพี่ลองมาดูบ้านหลังนี้กันนะครับนี่ ก็จุดนี้นะที่จริงนะสามารถกั้นห้องได้อีกห้องหนึ่งเนาะเพราะว่ามันเป็นเอ่อเหมือนช่องไปอย่างนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากจะกั้นก็ปล่อยให้โล่งอย่างนี้แต่ถ้าใครอยากได้ห้องอีกเล็กๆสักห้องหนึ่งตรงนี้เพื่อเป็นห้องเก็บของหรือเพื่อเป็นห้องนอนเล็กๆกระจิตหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะให้ทางบีมนะครับผมกั้นห้องให้ฟรีได้เลยนะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับนะ อ่ะต่อเลยนะครับผมเราไปดูนะครับดู ใต้เอ้ยเขาเรียกว่าข้างบันไดจะมีห้องเก็บของนะพี่นะห้องเก็บของไปดูดินี่ นี่นะครับผมก็เป็นห้องเก็บเก็บของใต้บันไดนะเผื่อพี่จะเก็บไม่กงไม่กวาดไม่เฟียกเนาะคืออะไรว่าใบเฟียก <laughs> ไม่กงไม่กวาดไม้ถูพื้นนะพี่นะก็สามารถที่จะเก็บที่ห้องใต้บันไดได้เลยนะครับแต่ขออนุญาตนะครับอย่าเข้าไปนอนนะพี่นะเพราะมันแคบ กวนอีกแล้ว <laughs> อ่ะต่อมาครับสวัสดีพี่น้องด้วยนะครับพี่อ่ายินดีต้อนรับนะครับเข้ามาดูบ้านกันนะครับบ้านสวยๆบ้านรีโนเวทนะพี่เนาะอ่ะ จะดูห้องน้ำห้องครัวดิเอาห้องน้ำก่อนละกันเนาะอันนี้คือห้องน้ำชั้นหนึ่งมีอยู่หนึ่งห้องนะครับก็นี่เป็นอย่างนี้นะครับห้องน้ำเป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะเออพื้นน่ะสกปรกหน่อยพี่นะเดี๋ยวทำความสะอาดนะครับตอนส่งมอบคือทำความสะอาดให้คุณพี่ทั้งหมดเลยนะครับคุณพี่ไม่ต้องห่วงนะในเรื่องของงานเก็บงานทำความสะอาดนะครับนู่นนี่นั่นนะครับสวัสดีพี่เบลนะครับพี่น้องนะเข้ามาฮัลโหลฮัลเล <laughs> อ่าห้องน้ำก็จะกว้างอย่างนี้นะครับไม่แคบนะครับเนี่ยคือคือทำใหม่หมดนะครับปูกระเบื้องไปถึงยันฝ้าเลยนะครับพี่นะอ่าสวยงามอยู่นะอ่ะโอเคเรามาดูห้องครัวกันบ้างห้องครัวนะครับห้องครัวเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ เคาน์เตอร์ครัวแบบตัว L นะครับนะแล้วก็มีประตูซิงค์สามารถใส่ถังแก๊สได้นะพี่นะแล้วก็ทำกับคงกับข้าวเอ่อต่อ นู่นนี่นั่นแล้วแต่นะครับหรือพี่จะใช้เป็นเตาไฟฟ้าก็ได้นะครับเดินปลั๊กเดินไฟไว้ให้พี่นะครับหนึ่งจุดนะบริเวณทางด้านขวามือบีมก็มีปลั๊กตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะพี่นะก็ลองเมเนจกันดูเนาะห้องครัวเราโอเคเลยครับขนาดโอเคเลยนะครับไม่แคบจนเกินไปนะครับดูโอเคอยู่นะครับสวัสดีพี่ช้างเทพนะครับพี่เบลนะ อ่ะ คือวันนี้นะครับบีมพามาดูบ้านบ้านยังไม่ทันได้ทำความสะอาดเนาะเพราะว่ายังมีบางส่วนที่ยังทำไม่เสร็จนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนาะเพิ่งทำได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นอาจจะเห็นบางจุดที่นะยังยังไม่สะอาดแต่ที่จริงเนี่ยถ้าแบบว่าทำความสะอาดแล้วเนี่ยพื้นเคาน์เตอร์นะครับเนี่ยกระเบื้องจะเป็นสีดำแบบสวยมากเลยนะครับนี่ออกแบบมาแบบนี้นะครับดำตัดกับขาวนะครับสวยงามนะเผื่อคุณพี่คนไหนชอบ บ้านที่มีครัวสไตล์นี้เนาะนะเผื่อจะชอบนะครับส่วนประตู ออกหลังบ้านนะครับประตูออกหลังบ้าน นี่สามารถออกมาทางหลังบ้านได้นะครับผมนะ ท่านท่านท่านนะครับออกมาอย่างนี้นะครับก็จะมีพื้นที่หลังบ้านให้อีกนะนิดนึงนะครับพี่นะอันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เก็บงานนะพี่นะอย่าไปสนใจ อ่าโอเคกำลังรีโนเวทอยู่เลยนะครับนะบ้านหลังนี้เรา ใหญ่มากนะครับปกติแล้วห้องนอนด้านบนของบ้านเดี่ยวนะครับส่วนใหญ่จะมีประมาณสามห้องนอนแต่หลังนี้โอเคมากเลยนะครับ ข้างบนเนี่ยมีสี่ห้องนอนนะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนนะครับชอบห้องนอนเยอะๆก็แนะนำนะครับผมอยากให้มาดูบ้านหลังนี้เผื่อชอบนะครับนะใครที่ชอบห้องนอนเยอะๆนะครับมาดูบ้านหลังนี้นะครับ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพาดูชั้นสองกันบ้างนะครับทุกคนสวัสดีคุณพี่ที่เข้ามานะครับโอ้โหวันนี้คุณพี่มาดูกันเยอะแยะเลยนะครับโอ้ยตื่นเต้น <laughs> โอ้คนพูดนะปากสั่นแล้วตอนนี้ <laughs> อ้าว โอเคเดี๋ยวบีมจะพาคุณพี่นะครับขึ้นไปดูชั้นบนนะ ขึ้นไปดูชั้นบนกันบีมจะบอกว่าห้องนอนเยอะนี่บันไดเขาก็ทำปูกระเบื้องใหม่เนี่ยครับเนี่ยนะ สวยเลยนะครับเป็นเป็นงานทำใหม่เลยนะครับนะบันไดใครชอบบันไดสไตล์นี้นะครับมาดูบ้านหลังนี้นะโอเคขึ้นมาปุ๊บนะครับตัวบ้านเนี่ยโครงโครงบ้านเนี่ยค่อนข้างข้างบน ใหญ่เนาะแต่หลังอื่นที่บีมเคยขายอ่ะข้างบนอาจจะเล็กกว่าข้างล่างนะครับแต่หลังนี้คือแบบว่าเต็มเลยนะครับชั้นสองก็คือมีห้องเยอะแยะเลยนะครับพี่นะ เรามาเริ่มที่ห้องด้านซ้ายมือกันก่อนนะครับนะอันนี้คือห้องนอนที่หนึ่งของชั้นสองนะพี่นะเป็นห้องนอนที่ เอ่อไม่ได้ไม่ได้แคบนะครับไม่ได้แคบไม่ได้แคบก็ถือว่าโอเคอยู่กว้างอยู่นะครับนะใครอยากได้ห้องเยอะๆเนาะ ที่นี่ซอยห้องเยอะเลยนะครับนะสวัสดีพี่สุนีนะครับผม พี่รุ่งจิตนะ อันนี้ห้องนอนห้องที่หนึ่งของชั้นสองนะครับพี่เป็นลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะนี้เราไปดู นะ เราไปดู ห้องต่อมาเป็นห้องนอนใหญ่กันแล้วกันนะครับนะอันนี้เขาเรียกว่า master room นะพี่นะ master room นี่มีระเบียงด้วยนะพี่นี่ อันนี้คือ master room เป็นแบบว่าห้องนอนใหญ่เลยนะครับนะ นี่ก็จะเป็น มีอะไรอะระเบียงด้วยพี่นะมีระเบียงตรงนี้นะครับผมสามารถนะครับเดินออกมาแล้วก็ร้องเพลง นี่คือสถาน แห่งบ้านทรายทองพี่เนาะคือสามารถที่จะแบบว่า feel นี้ได้เลยนะครับเพราะบ้านเรานี่แบบว่าสวยนะพี่นะ โทนสีเทาเทาขาวนะครับสวัสดีพี่อารีรัตน์นะครับนี่ก็คือวิว วิวที่เราจะเห็นหน้าบ้านเรานะครับบอกเลยว่าไม่กล้าจะพูดดังนะ หมู่บ้านนี้เงียบกริบเลยนะครับพี่ สวัสดีพี่นะพี่อะไรเนี่ย พี่บูอ่านะพี่บูแล้วกันเนาะพี่เนาะอ่าอันนี้ก็คือห้องนอนที่สองของชั้นสองนะพี่นะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนที่สามนะ อ่าพูดอีกแป๊บหนึ่งก็จะไปแล้วเนอะนะ อ่าห้องนอนที่สามนะครับห้องนอนที่สามเดินมาแล้วนะครับนี่เป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ นี่ จะบอกว่าเนี่ยติดผ้าม่านเดี๋ยวก็สวยนะครับ สวยเลยนะครับบ้านหลังนี้เนาะถนนหนทางกว้างนะในหมู่บ้านเขามีเซเว่นในหมู่บ้านด้วยนะครับ คือหมู่บ้านนี้เนี่ยคนเยอะนะครับถึงขนาดต้องมีเซเว่นในหมู่บ้านพี่เอ๋ย นะ นี่ครับห้องนอนห้องที่สาม นี่ไม่ได้แคบเลยนะครับยังโอเคนะครับผมไม่ได้แคบอะไรนะครับเป็นลักษณะเอ่อสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมนะ อ้าวต่อมานะครับห้องนอนที่สี่นะครับจุใจ นะใครชอบห้องนอนเยอะๆนะครับพี่มาดูหลังนี้แล้วกันนะครับนะบ้านรีโนเวทใหม่นะก็หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับสวัสดีพี่วราพรด้วยนะครับพี่ อันนี้คือห้องนอนที่สี่นะครับ นะห้องนอนที่สี่ชั้นบนมีถึงสี่ห้องนอนเลยนะครับสี่ห้องนอนนะ รวมๆกันแล้วนะครับรวมๆกันแล้วสำหรับบ้านหลังนี้นะครับสี่นอนสองน้ำนะครับหรือถ้าใครจะทำห้องเพิ่มนะครับก็สามารถบีมสามารถทำให้ฟรีนะครับนะใครดูไลฟ์นี้นะ อ่ะ นี่ก็คือห้องน้ำชั้นสองนะครับเป็นอย่างนี้นะ มีฝักบงฝักบัวพร้อมนะครับนะแต่ไม่รีวิวนะเรื่องการอาบ <laughs> เดี๋ยวเปียก <laughs> อ่า ก็สวยอยู่นะครับอุ้ย เราจะล้างมือหน่อย <laughs> อ่ะ สวยงามอยู่ครับผมใครที่ชอบบ้านรีโนเวทเนาะอยากจะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับบ้านรีโนเวทข้อดีของเขาเขามีการรับประกันนะครับผมน้ำรั่วน้ำซึมนะครับน้ำรั่วน้ำซึมมีปัญหาอะไรก็แจ้งกันมาได้นะครับก็ดูแลลูกค้านะครับผมดูแลลูกค้าเรื่องของการรับประกัน บ้านด้วยนะครับนะอ่า ประมาณนี้นะครับผมบ้านเรา เออชั้นสองกว้างมากเลยมีมีโคมไฟสวยงาม นี่มีโคมไฟสวยนะ อย่างนี้นะครับพี่ ชอบไหมเนาะ <laughs> นี่ชอบก็ลองมาดูกันนะครับนะ โอเคนะครับผมโอ้ยเงียบเหลือเกินหมู่บ้านนี้นะครับไม่กล้าพูดเสียงดังเลยนะ โอ้โห จะบอกว่านะครับหมู่บ้านเรามีเซเว่นอยู่ในหมู่บ้านด้วยนะคือมีอยู่หลายหลังคาเรือนมากๆนะครับในหมู่บ้านเนี่ยจะแบบสไตล์แบบว่าคนออกมาขายของแบบอันนี้เราอยู่ถนนเส้นเส้นในเราไม่ได้อยู่ตรงเส้นที่เขาขายของนะครับก็ไม่ได้จอแจวุ่นวายนะแต่ถ้าพี่ ออกจากซอยบ้านเราไปนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับตรงไปพี่จะเจอของขายเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเซเว่นในหมู่บ้านนะครับ ออกจากหมู่บ้านไปนิดเดียวพี่ก็จะเจอโลตัสเอ็กเพรสนะครับบิ๊กซี เอ่อฟู้ดเพจนะแล้วก็ เอ่อแถวนี้ใกล้โรงเรียนนะครับโรงเรียนนานาชาตินอริสด้วยนะครับนอริสกรุงเทพนะใครมีคุณลูกนะครับเรียนอยู่ โรงเรียนนานาชาตินะครับผมหรือใครแบบว่าอยากจะเรียน ให้ลูกเรียนแบบว่าอลังการนะครับคุณพี่ก็สามารถจะไปอยู่ในโซนนี้ได้นะครับเพราะใกล้โรงเรียนนานาชาตินอริสด้วยนะครับสวัสดีพี่อาณา <laughs> อ่าแอน อานาเนียใช่ไหมพี่ <laughs> อ่าโอเคนะครับก็ใครที่อยากจะได้บ้านนะครับเซลเซลอะแถวพระรามสองนะพี่นะก็ลองมาดูหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวรีโนเวทใหม่นะครับเป็นรีโนเวทใหม่ทั้งหลังตอนนี้รีโนเวทได้แล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะและใครที่อยากจะอยู่ท่ามกลาง ของกินเยอะๆแล้วก็แบบว่าสามารถที่จะ มีร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้บ้านมากๆนะครับแล้วก็มีตลาดนะครับชื่อตลาดพรชัยนะครับตลาดใหญ่เลยนะครับผมสามารถมาหาอะไรกินได้นะ <laughs> เยอะแยะเลยนะครับ บ้านเรานะครับเข้าออกได้หลายทางนะครับทางเส้นวัดพันท้ายหรือเป็นเอ่อเส้นแสมดำหรือบางกะดีนะครับสามารถที่จะ เข้าออกได้หลายทางมากแล้วก็มีหลายหลังคาเรือนนะครับเนี่ยบ้านหลังนี้เอาพูดถึงราคากันบ้างเนาะ โอ้ยเงียบจริงๆนะหมู่บ้านนี้เนาะไม่มีใครเลย แต่คนอยู่กันเตะเยอะนะครับคนอยู่กันเต็มเลยนะครับผมหมู่บ้านเรานะคนอยู่กันเยอะเนาะแต่ว่า คือเสียงแบบ คือเงียบมากนะครับผมอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกคนนะครับอ่ะ พูดถึงราคานิดนึงนะพี่เนาะราคาบ้านหลังนี้นะครับนะ ทาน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  สามล้านนะครับแปดแสน สามล้านแปดแสนบาทนะครับพี่หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวรีโนเวทที่มีห้องนอนเยอะนะครับชั้นบนมีห้องถึงสี่ห้องชั้นล่างสามารถที่จะต่อเติมได้อีกหนึ่งห้องนะครับต่อเติมให้พี่ฟรีนะกั้นห้องให้พี่ฟรีเลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับใครหาบ้านเดี่ยวห้าห้องนอนนะครับก็มาดูบ้านหลังนี้ได้เลยนะครับนะราคาสามล้านแปดนะครับนะใครสนใจก็นัดชมกันได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวบีม เดี๋ยวบีมจะพาคุณพี่นะครับเดินเดินเล่นนิดนึงนะครับบริเวณ บรรยากาศนะในหมู่บ้านในซอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวบีมจะพาเดินดูนิดนึงนะครับนะก่อนที่จะลาจากกันไป <laughs> จะลาจากกันไปไหนเนาะ <laughs> อ่าก็ในหมู่บ้านนะครับ เนี่ยถ้าอยู่ในซอยของเรานะครับก็จะ ไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยพลุกพล่านนะครับแต่ถ้า ออกไปทางเลี้ยวซ้ายออกไปเนี่ยตรงไปจะเจอพวกเซเว่นพวกเอ่อ มีคนขายผลไม้นะครับขายผลไม้ขาย ขนมขายนู่นขายนี่เยอะแยะเลยนะครับคนในหมู่บ้านเขามีเหมือนตลาดหน้าปากซอยหมู่บ้านนะครับทุกคนนะเนี่ย เนี่ยครับถนนกว้างครับถนนกว้าง แบบนี้นะครับพี่ คือ สบายสบายนะครับบรรยากาศเนาะ นี่ เนี่ยครับสบายสบายเลยนะครับ ลมพัดเย็น อ่าคือเดินคือเดินตรงไปนะครับหน้าหมู่บ้านนะก็ จะมีประมาณกลางกลางซอยนะครับผมจะมีเซเว่นนะจะมีเซเว่น เซเว่นในหมู่บ้านนะครับ พี่ก็สะดวกสบายนะครับผม เลี้ยวซ้ายออกไปพี่ก็จะเจอบิ๊กซีเอ็กเพรสนะครับนะ แถวนี้ก็อยู่ในโซนพันท้ายนรสิงห์นะพี่เนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับเนาะจะเดินเป็นหน้าปากซอยก็ไกลอยู่นะพี่เนาะ <laughs> เอาไว้เดี๋ยวพาลูกค้าบีมนะคะพาลูกค้าบีม ดูพามาดูบ้านนะบีมจะพา survey อีกทีนะพี่เนาะสวัสดีพี่พรพันธ์นะครับนะสวัสดีนะครับพี่ดูบีดูเบด้วยนะครับอ่าใครอยากที่จะได้บ้านเป็นบ้านเดี่ยวรีโนเวทนะบ้านเดี่ยวรีโนเวททรงสวย นะครับก็ลองมาดูหลังนี้นะครับเผื่อชอบนะ